สวัสดีครับ วันนี้พบกับนักล่าเจียงฮายครับ ผมจะปามาไจ้หนูนะครับเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นเวลาประมาณสัก 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ ผมปามาไจ้รอบแรกครับผม ได้บ่ได้บ่ฮู้เตื้อเน่อ เดี๋ยวผมเซาะหาหมายกำ หมายแรกครับ ปะละ บ่กิ๋นครับ อันนี้เหยื่อ เหยื่อหมัก บ่กิ๋นครับ หลังแรก หลังตี้สอง ใก้ๆ กั๋นเนี่ยครับ หาหมายกำ ออกไปแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เป๋นหนูพุก หนูพุกใหญ่นะครับเนาะ นี่ ตั๋วใหญ่ๆ เลย หมานครับ หมาน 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 ตั๋วแรก ครับ ตั๋วใหญ่ๆ เลย หนูพุกใหญ่